สวัสดีครับ วันนี้แลงจะพามากิน แกงลูกน้ำเต้าอ่อนครับ นี่ครับ นี่เลยครับ แกงลูกน้ำเต้าครับ แล้วก็อันนี้ก็ยำแตงกวาครับ นี่เลยครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มามากินด้วยกันครับ ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวมาทานกับแลงได้เลยนะครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႃးၶႃႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ၵိၼ်မၢၵ်ႇၼမ်ႉတဝ်ႈႁုင် ယဝ်ႉၵေႃႈ တႅင်သႃႇၶႃႈ။ မႃးၶႃႈ မႃးၶႃႈ ၵိၼ်ၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ มา มาครับ พี่น้องกินด้วยกันครับ นี่เลยครับ สุดยอดครับ ครับ อร่อยมากๆ ครับ พี่น้องลองทำกินดูนะครับ บางคนเขาก็ว่า น่าจะว่าแลงทำแต่กับข้าวไทยใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ แลงก็ชอบกินกับข้าวบ้านเรา แลงก็ทำกับข้าวไทย หรือว่ากับข้าวภาคไหนแลงก็ทำเป็นนิดๆหน่อยๆครับ แต่บางอย่างแลงก็ไม่ค่อยกินอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครๆก็น่าจะเป็นแบบแลงนะครับ แลงว่าไปอยู่ที่ไหนก็ ถ้าได้กินกับข้าวบ้านเราเนี่ย คงจะมีความสุขครับ กับข้าวแต่ละท้องถิ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ คุณย่าของแลงก็อายุเยอะมาก แก่มากครับ แลงก็คิดถึงทุกวันทุกวัน ยิ่งกินยำแตงกวาแบบนี้เขาชอบใส่ถั่วเน่าเยอะๆ แลงยิ่งคิดถึงเลยครับ แต่ว่าคิดถึงก็ยังกลับไปหาไม่ได้ครับ ได้แค่โทรหา ก็ส่งตังค์ไปให้ อะไรอย่างนี้ครับ ย่ากับปู่ก็เหมือนแม่ เหมือนพ่อ เหมือนแม่แลง แม่แลงตายตั้งแต่เล็กๆ เขาก็เลี้ยงมา เขาก็รักเหมือนลูก อะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาพูดถึงชื่อก็น้ำตาจะไหลครับ คิดถึงมากๆ ครับ ทำยังไงก็ไม่ได้ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้แลงขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สู้ๆ นะครับ